สามสูตรสร้างกำไรที่คุณก็ทำได้คืออะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยสำหรับการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะ คุณจะต้องสามารถวางแผนได้ แล้วแผนของคุณจะต้องครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศา เช่น สมมุติว่าเวลาในการวางแผนของคุณ เช่น คุณจะต้องมองแนวโน้มให้ออก พอคุณมองแนวโน้มออกคุณจะรู้ว่าเทรนในการเทรดคุณจะเทรดอะไรนะคะ แผนที่คุณจะต้องครอบคลุม เช่น ถ้าเทรนแบบนี้ เวลาถ้ากรณีถ้าขึ้นต่อทำยังไง ลงต่อทำยังไง หรือผิดทางทำยังไง ต้องครอบคลุมทั้งหมดนะคะ เพราะพอครอบคลุมเสร็จ เวลาที่คุณออกไม้ คุณจะออกไม้ได้อย่างมั่นใจและไม่ลังเลนั่นเองนะคะ และข้อที่สองคือจิตวิทยาในการเทรดคุณจะต้องควบคุมอารมณ์คุณให้ได้ เพราะว่าอารมณ์เท่ากับอนาคตนะคะ ถ้าคุณไม่รู้เทคนิคไม่รู้การควบคุมอารมณ์คุณเทรดยังไง คุณก็จะเป็นนักพนันมากกว่านักธุรกิจ ข้อที่สามคือการลงมือทำตามแผนนะคะ พอถึงแผนกล้าลงมือทำกล้าออกออเดอร์กล้าเปิดไม้นะคะ และคำนวณทุกอย่างหมดแล้วนี่เรามีแผน